นะครับนะ ทีนี้ได้บอกก็โอ้ยครับ ดองก็บุตรไปทำฟงทำไฟไปทำฟงทำฝ้าให้ได้บาทนี่ นะครับ พี่น้อง FC ไปทำไฟทำฝ้าทำนั่นทำนี่ได้บาทนี่
นี่นะคะ ให้พ่อของน้องทอค่ะ ไปทำให้ค่ะ นะ แล้วก็เป็นดองกันค่ะ นี่นะคะ บ้านนี่ก็จะเป็นเรือนหอของน้องเขานั่นแหละค่ะ
นะครับ พี่น้อง มีเงินมี FC รวย ไม่ทำศัลยกรรมก็ได้ บอกเหรอ นะครับ พี่น้อง FC โอ้ย ตายเลยครับบัดนี้ เห็นไหมบัดนี้ <coughs> เอาไปเลี้ยงอีกได้ครับ เลี้ยงผู้บ่าวผู้บ่าวอีกได้บาดนี้ นะครับ แม่เฒ่าก็ดังอีกบาดนี้ โอ้ย พอเอาเลยได้บัดนี้ นะครับ พี่น้อง FC มีข่าวว่าพรุ่งนี้ ร้อยเกินจะเปิดสลิปการโอนให้ อะไรนี่ ปอบซอกบ่เหรอ ขอทานไฮโซรวยลืมตัว โลกหลงตัวเอง โอ้ ตาย คุณสมภาร คุณวันนั้น อารมณ์พาไป สวัสดีครับ โอ้ จะเปิดบ่ จะแฉบ่ โอ้ เปิดเลยครับผม พี่แอน สวัสดีครับ เปิดเลยครับ จะไปรออะไร แม่กับลูกก็มาท้าทายอยู่ครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันทีนี้ การที่เงินโอนมาให้เนี่ย โอนเพื่ออะไรนะครับ มันต้องมีที่ไปที่มาของมัน เงินเป็นแสนจะไปซื้อผ้านี่นะ บอกว่าเขาให้โดยเสน่หา
นี่นะคะ ก็เหมือนกันที่เราเติมน้ำมันค่ะ
มันแม่นบ่ล่ะค่ะ เอาเลยครับ นะครับนะ อย่าให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อ ต้องออกมาเปิดโปง ต้องออกมาแฉ เจ้าของเงินต้องออกมาพูด นี่แหละคือคุณต้องทำดี อย่าให้คนนะครับหลงตกเป็นเหยื่อของมันอีก มันใช้พฤติกรรมยังไง หว่านล้อมยังไงนะครับ อันนี้ผมก็ได้อะไรครับ ได้ฟังจากปากของพี่ร้อนนะครับเนาะ ว่าเขาพูดจาหว่านล้อมยังไง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เขาพูดจาหว่านล้อมยังไง ใช้พฤติกรรมยังไง นะครับนะโน้มน้าวจิตใจยังไง เห็นไหมครับพี่น้อง FC คนเราน่ะนะ แบบว่าอะไรครับ พูดจาหวานล้อมนะครับทำตัวให้น่าสงสารนะจะทำนั่นทำนี่จะสร้างรีสอร์ทจะ ปลูกนั่นปลูกนี่พี่สนใจไหม จะพูดแบบนี้ไง แต่ว่าหนูไม่มีเงินค่ะแต่หนูอยากทำค่ะ แต่ออกมาพูดแบบนี้ทำ ในเชิงในการขอไง เห็นไหม <coughs> มันเป็นแบบนั้น นะครับ <coughs> แล้วทีนี้นะครับพี่น้อง FC ผมคิดว่านะครับอีกไม่นานนะครับ รอดูได้เลยครับจุดจบของอีเวนต์นี้จะเป็นยังไงทีนี้ อะ
ทำไมน้ำมันไม่อุ่นนะ
ผมก็ไม่รู้แล้วไม่อุ่นก็อาบเลย นะ ผมดำโกรธที่จะจ้างทนายให้ลูก เขาเชียร์ให้ผมดังจ้างทนาย ยื่นโนติสฮะ อะไรนะ ผมดำโกรธ ที่จะจ้างทนายให้ลูก เขาเชียร์ให้ผมดังจ้างทนายยื่นโนติสฮะ ผมดำโกรธอีก เอาความสงสารทำเหมือนผู้ถูกกระทำ ครอบครัวไม่รัก FC ตกเป็นเหยื่อใช่เขาจะเป็นแบบนี้ นะครับพี่น้อง FC นะ คนอื่นให้ คิดอย่างไร ให้ขนาดนั้นเจ้าคุณพ่อพูดมากพ่อมากครับผม ตอนนี้คง โอ้หัวดำนี่นะโกรธจัดแล้วครับตัวนี้ จะจ้างทนายยื่นโนติส ว้าว เรื่องใหญ่แล้วครับพี่น้องบานปลายแล้วทีนี้ กูพูดแล้วนะครับถ้ามึงไม่ได้บริสุทธิ์จริงถ้ามึงมีแผล ผมเชื่อว่าพี่หัวดำก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอก แต่ทีนี้มันเจ็บอกเจ็บใจทั้งเสียเงินทีนี้ทั้งโดนตอกหน้าโดนเหยียบหน้าอีกทีนี้ เห็นไหมครับ <coughs> ทำบุญรับเงินสดเยอะมากฮะ โอ้ตายเลยครับพี่น้อง FC นี้เรียบร้อย นะครับแล้วแม่นอกไส้จะอะไรครับจะรับใช้คืนเงินให้เขาไหมล่ะเงินเป็นล้านนะ นะครับ <coughs> หนึ่งมันต้องมีหลักฐานพูดคุยกันยังไงมันต้องมีแชทครับพี่น้อง FC มันต้องมีแชทครับต้องมีหลักฐานอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ <coughs> ทีนี้ นี่แหละครับรอดูได้เลยทีนี้ รอดูได้เลยครับพี่น้อง ว่ามันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ บันเทิงแน่นอนครับ ผมว่านะครับพี่หัวดำเอาจริงแน่นอนในนี้ถ้าเป็นผมผมไม่ปล่อยไว้หรอก มันเลี้ยงไม่เชื่องครับ นี่แหละครับเหมือนชาวนากับงูยะเตื่อยที่นี้ มันจ้องจะฉกตลอดครับมันต้องการทำร้ายตลอดเห็นไหม มันไม่รู้หรอกครับคนที่มีบุญคุณกับไม่มีบุญคุณ มันไม่ได้สนไหนทีนี้ เห็นไหมครับ โอ้ยถ้าเป็นผมพูดให้ผมแบบนี้โอ้เสียเงินเลยมันจะมาพูดจะมาขู่นั่นขู่นี่
มึงเปิดมาสิมึงเปิดมากูไม่กลัวหรอก จะมาโชว์ทำไมสลิปนั่นน่ะ ให้เองค่ะ โง่เองค่ะควายค่ะ
โอ้ยครับทีนี้เอาละแม่ ตั้งเสียเงินเขาผสมน้ำหนาอีกบัดนี้ว่าโง่ เอาละแม่ <coughs> สิไปจงแม่มันหยัง จากไปพ่อมดพ่อหามือน่าจะทนาย ชีวิตพังเพราะแม่ปอบแท้ๆก็ฟังเงินหัวปอดมันพร้อมล่ะ แล้วทั้งแม่ทั้งลูกก็พ่อๆกัน
มันพังอย่างมันนั่นแหละ
พังกันย้อนมันมันปากดี ใช่ไหมล่ะ
มัน อกตัญญู
อกตัญญู จะช่วยเพราะใครก็ช่วยเพราะปากมัน
อย่าไปโทษเด้อโทษ
จะไปโทษคนอื่นครับเพราะตัวเองนั่นแหละโทษเป็นเพราะมันไง
ตัวมันนั่นแหละ
เรื่องป่าสงวนก็เหมือนกันก็เพราะปากดีนี่เนี่ย
ที่มันพังก็เพราะว่าตัวมันทำเอง
ใช่เก่งไงครับทำเอง
แม่มันไม่ได้มาทำด้วยไหน
นะแม่มันไม่ได้ทำด้วยนะแค่พูดเฉยๆ
แม่มันแค่พูดเฉยๆ
แต่อีนี่ทำด้วยนี่ ไอ้ลุงมือทำด้วย
นี่เป็นคนสร้างเรื่องเอง
ใช่ไปสร้างเรื่องสร้างราวโซ่โกงไปหลอกลวงเขา ไปให้ความหวังเขา หลอกให้ทำนั่นหลอกให้ทำนี่พูดไหนปฏิเพชรรีสอร์ทนู่น จะไปทำสตาร์บัคผุ่นโว้ยตายที่นี่ เห็นไหม <laughs> สตาร์บัคโอ้ทำลานกลางเต็นท์บัดนี้ที่ตกปลาผู้ใด อ่านเกมนั่นน่ะคุยกับอะไรพี่หัวดำที่นี่ พี่หัวดำก็เอาแล้วครับพี่น้อง FC ลงทุนขุดทรงขุดสาให้แล้วซื้อที่ซื้อทางโอนให้น่ะนี่ ซื้อที่ไอ้หนุ่มคูโบต้าอีกด้วยซ้ำที่แบ่งเป็นสินสมรสไงติดทางดำไง มันเป็นแบบนั้น